โอเคนะครับเราก็ได้เวลาแล้วนะครับเราจะนมัสการนะครับ ด้วยเพลงเวลานี้นะครับเราจะอธิษฐานกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระองค์ดาขอบคุณพระองค์เจ้าในวันนี้พระบิดาเจ้าที่เราทั้งหลายได้เข้ามา รอบหัวค่ำพระบิดาเจ้าเราที่เราจะ เตรียมพร้อมที่จะมานมัสการพระองค์เจ้าและเราจะสรรเสริญพระองค์เจ้าและเราจะมาแบ่งปันหนุนใจกันพระเจ้าเราจะอยู่ร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับ เวลานี้ เราจะถ่อม ตัวลงอธิษฐาน แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ ใจบ ริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำแล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอน ของเราแก้วพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษาแผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนี้ ด้วยใจ ชอกช้ำใจที่อ่อนโรยแรงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ ใจบ ริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำแล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอน พระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนี้
สวัสดีจ้า
เวลานี้
โอ้หนาวหนาว
เป็นเวลาของพระเจ้า เราจะอยู่ร่วมพระคุณของพระเจ้า
ปั่นตากฝนมาได้ไปตลาดนัดโดยฝนตก ไปติดฝนแน่ปั่นตากฝนมาเนี่ย4-5 โลเนี่ย สั่นเลย
ค่ะขอนมัสการแม่สวยค่ะ
จ้า
เข้ามาไม่ต้องทักทายนะคะขอนมัสการพระเจ้าอยู่ค่ะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวเขาทักทายนมัสการเสร็จก่อนนะคะค่ะ
ที่อยู่ในช่วงเวลาของพระองค์เจ้า อาเรียสุนการพระเจ้า เอเมนอะไรสุนเจ้า เวลานี้ เราจะถ่อม ตัวลงอธิษฐานโปรดทรงชำระให้ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปที่ได้ทำและพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษาแผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนี้ ด้วยใจ ชอกช้ำใจที่อ่อนโรยแรงอธิษฐานแสวงหาภาคปากของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปที่ได้ทำและพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนี้ เพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนี้ ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระองค์เวลาซึ่งเป็นเวลาของพระองค์พระเจ้าใครจะมาหยุดยั้งเวลาเป็นไปไม่ได้พระองค์เจ้านอกจากพระองค์เป็นผู้ทรงกำหนดเวลาให้แก่โลกมนุษย์นี้แต่เพียงผู้เดียวเราจะสรรเสริญพระองค์และจะเทิดทูนเกียรติของพระองค์พระเจ้าไว้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับอาเมนพระเจ้าอวยพรครับ
อาเมนค่ะ
อเมริ
เมนค่ะ
อเมริกา
ขอบคุณพระเจ้าครับ เวลานี้เราก็ เข้ามาอยู่ในพระนิเวศของพระองค์นะครับ ในการอธิษฐาน วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ เป็นวันอธิษฐานเพื่อตัวเองนะครับ เวลานี้ก็ สวัสดีนะครับ พี่น้องทุกท่าน ผมกำลัง ทยอยแท็กกับพี่น้องที่ยังไม่ได้เข้ามาอยู่นะครับรอสักครู่ วันนี้ก็ ขอ ต้อนรับนะครับพี่น้อง ในพระคริสต์ทุกท่าน เป็นเวลา 1:12 น.ที่เราได้รับฟังเพลง นมัสการไปเมื่อสักครู่นะครับ และในช่วงต่อไป เราก็จะได้ยิน ถ้อยคำของพระเจ้า หลังจากถ้อยคำของพระเจ้าแล้วเราก็จะมาอธิษฐาน วันนี้เป็นวันอธิษฐานเพื่อตัวเองนะครับ ใคร ดีใครได้ใครไวใครได้นะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ ขอเชิญ แม่แดงนะครับที่จะแบ่งปันถ้อยคำวันนี้นะครับ สวัสดีครับแม่แดง
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องส้มสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะกล่าวทักทายด้วยความรักของพระเจ้านะคะ วันนี้ถ้อยคำของพระเจ้ามาถึงเราเพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษนะ แม่อยากจะเอาพระธรรมนี้นะคะมายกชูน้ำใจแล้วก็จิตวิญญาณของเราขึ้นเพื่อที่เราจะอธิษฐานด้วยกันสดุดีบทที่145ข้อที่18ได้กล่าวดังนี้ว่าพระเจ้าทรงสถิตใกล้ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ด้วยใจจริง นี่คือเนื้อๆนะคะเน้นๆนะคะพระเจ้าทรงสถิตใกล้เราทุกคน นะคะพระเจ้าทรงสถิตใกล้แดง ที่ร้องทูล และที่ร้องทูล พระองค์ด้วยใจจริงเอาอีกครั้งก็ได้นะคะใส่ชื่อตัวเองเข้าไป พระเจ้าทรงสถิตอยู่ใกล้แดง และที่แดงร้องทูลพระองค์ด้วยใจจริง พี่น้องทรง วันนี้หัวข้อนะคะทรงประทานสิ่งที่ดีที่สุดให้เสมอ พระเจ้าทรงประทานสิ่งที่ดีที่สุดให้เสมอนี่เราต้องเชื่อแบบนี้เมื่อเราอธิษฐาน ทุกครั้งเมื่อเราอธิษฐานเราต้องวางใจ จริงๆแล้วพี่น้องคะ เราจะพบ ว่ามีความเชื่ออยู่3ประเภทหรือว่า3คน3กลุ่ม3ประเภท คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ อยู่3ประเภทประเภทที่1คือ ความเชื่อที่ดิ้นรน เหมือนคนตกน้ำ เหมือนคนตกน้ำนะคะลูกๆเวลาคนตกน้ำเนี่ยก็พยายามที่จะเกียกตะกาย จะว่ายน้ำเอาตัวรอด ความเชื่อแบบนั้นแบบดิ้นรนโอ้ยอธิษฐานแบบร้อนรนแบบดิ้นรนตะเกียกตะกายเอาเพื่อเอาตัวรอดแต่ว่านะคะ ความเชื่อแบบดิ้นรนแบบนี้นะคะเอาตัวรอดไปวันๆแต่ไม่แข็งแรงนะคะ ถ้าไม่ตกน้ำก็ไม่ดิ้นรนนะคะก็เชิบเชิบเนิบเนิบไปนี่ก็ความเชื่อ ประเภทแรกพี่น้อง ลูกๆเชื่อประเภทนี้หรือเปล่า ประเภทที่สองหรือกลุ่มที่สองความเชื่อแบบเกาะติด เหมือนคนกระโจนนะคะเหมือนคนกระโจน ออกมาเกาะขอบเรือนะคะ ไม่รู้ว่าใครจะไปไหนฉันไปด้วยนะคะฉันเกาะใครเชื่อใครว่ายังไงฉันไปด้วยนะคะแต่ไม่ได้ออกแรงอะไรนะคะไปเรื่อยๆเกาะติดขอบเรือไปอย่างนั้นนะคะแต่มีคนพายเรือให้นะความเชื่อแบบนี้นะคะ แบบ ไหลตามไปนะคะ ไหลตามไปเรื่อยๆเกาะติดไปเรื่อยๆแต่คิดเองไม่เป็นออกกำลังกายเองไม่เป็นพายเรือเองไม่เป็นว่ายน้ำก็ได้นิดๆหน่อยๆคือเกาะไปบางทีเกาะขอบเรือเนี่ยไม่ต้องว่ายน้ำก็ไปได้นะคะ ความเชื่อแบบนี้ ไม่แข็งแรงเหมือนกัน ถ้าเรือไม่มีหรือหมดแรงเกาะก็จมน้ำตาย ความเชื่อประเภทที่สาม เชื่อแบบพักสงบ เชื่อแบบนี้เหมือนคนที่ปลอดภัยอยู่ในเรือ แม่อยากจะหนุนใจว่าให้เราทุกคนมีความเชื่อ เหมือนคนประเภทที่สาม เชื่อแบบพักสงบเหมือนคนที่ปลอดภัยอยู่ในเรือ อยู่ในเรือเป็นไงมั่นคงปลอดภัยสามารถยื่นมือออกไปช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย ใช่ไหมแต่ประเภทที่สองนั่นก็คือว่าว่ายน้ำก็ช่วยเหลือใครไม่ได้หรอก เกาะขอบเรือก็มืออยู่เกาะขอบเรืออยู่แล้วถ้าเอามือไปช่วยคนอื่น ก็จมน้ำตายแล้วก็ตายทั้งคู่ ความเชื่อแบบนี้พี่น้องความเชื่อแบบอยู่ในเรือ เป็นสิ่งที่ เราควรจะมีและเราทุกคนควรจะมีเพื่ออะไรเพื่อจะได้เป็นคริสเตียนที่มีประสิทธิภาพเกิดพรเกิดผลมีคุณภาพอยากจะทำงานพันธกรเป็นพันธกรของพระเจ้าทำงานพันธกิจของพระเจ้าอยากจะทำอย่างนั้นอยากจะทำอย่างนี้ที่เราอธิษฐานขอกันฟ้าทะลุอยู่แล้ว แต่เราเป็นผู้เชื่อแบบไหนล่ะ เราต้องพิจารณาตัวเองแล้วก็พิสูจน์ตัวเองทุกๆวันด้วยการเฝ้าเดี่ยวอาจารย์รอให้เราเฝ้าเดี่ยวพระคำของพระเจ้า จะชำระล้างจิตใจของเราพระคำของพระเจ้าเราจะให้เราใกล้พระเจ้ามากขึ้นถ้อยคำของพระเจ้าที่เราสนทนาธรรมกับพระเจ้าเราจะมีความเชื่อนะคะแบบความเชื่อแบบเห็นพระเจ้าจริงๆความเชื่อแบบนี้ความเชื่อแบบประเภทที่สามแบบเชื่อแบบพักสงบ ควรเป็นของเราเพื่อเราสามารถเผชิญความทุกข์ยากได้ไม่ใช่เราทุกคนนะคะจะสบายนะคะขอ ต่อพระเจ้านะคะแล้วจะสบาย ขอได้ค่ะพระเจ้าบอกขอแล้วจะได้แน่นอนแต่พระเจ้าบอกว่าให้เราทำสุดกำลังของเราก่อนสุดมือสุดใจนะคะ นั่นแหละ พระเจ้าจะเข้ามา ช่วยเรา นะคะเวลาเราขอแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลยบางคนไม่เข้าใจว่าการขอจากพระเจ้าเนี่ยการขอให้พระเจ้าช่วยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าขอแล้วเป็นง่อยนะขอแล้วให้เงินลอยตกมาจากฟ้านะขอแล้วให้สิ่งนั้นสิ่งนี้มันแวบเกิดขึ้นนะคะไม่มีไม้พิเศษอะไรหรอกนะคะนอกจากความเชื่อเราขอให้สิ่งต่างๆนั้นเกิดขึ้นผ่านชีวิตของเราก่อน ถ้าเราอยากได้งานนะคะให้งานที่เหมาะสมกับเรา นะคะงานที่เราทำได้เชี่ยวชาญ เราของานที่ดีเราทำงานได้เพราะอะไรเราสุขภาพดีสุขภาพดี ใครอวยพรเราล่ะพระเจ้าอวยพรเรา นะคะถ้าเราไม่ได้รับการอวยพรจากพระเจ้า งานก็ไม่เหมาะสมกับเราเราไม่เป็น เราอยากทำงานสุขภาพก็ไม่ดีเงินก็ไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้ สุขภาพดีมาจากไหนอะมาจากการเลี้ยงดูของพระเจ้านะคะอาหารที่เรากินเข้าไปมีประโยชน์ไหมร่างกายเราได้รับสารอาหารพอเพียงไหม อาหารมาจากไหนการเลี้ยงดูจากพระเจ้า ใครเอาอาหารมาให้เราก็พระพรของพระเจ้าที่เราทำด้วยน้ำพักน้ำแรงเราพระเจ้ามีวิธีการอวยพรนะคะ เราแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันแต่ เราต้องวางใจต้องอดทนแม้ยังไม่ได้รับคำตอบ นะคะแม่ก็จะไปเร็วๆนะเพื่อที่เราจะอธิษฐานกันความทุกข์ยากช่วยให้เราอดทนพี่น้อง คำนี้ แม่แดงเขียนไว้ ในพระคัมภีร์เยอะ ในสมุดที่จดเฝ้าเดียว นับเป็นพันๆครั้ง ความทุกข์ยากทำให้อดทน การเชื่อนะคะการเชื่อและวางใจ แม้ยังไม่มีคำตอบจากพระเจ้าแต่เชื่อว่าคำตอบมาแน่ เชื่อในพระเจ้าแม้พระองค์ก็เงียบบางเรื่องอธิษฐานกับพระเจ้าพระองค์เงียบไม่มีอะไรเลยแต่เชื่อพระองค์ทรงได้ยินและพระองค์จะ อวยพรเราแน่นอน บางครั้งนะคะก็เขียนเยอะๆเขียนตัวใหญ่ๆนะคะ แม่แดงมีประสบการณ์ในการเขียนนะการเฝ้าเดี่ยวเนี่ยการเขียนลงไปในสมุด เขียนเลยว่า อยากจะเรียนจบชั้นไหนเชื่อไหมเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วแม่เขียนไปเลยแม่ต้องเรียนจบปริญญาเอกในเวลานั้นป.ตรีแม่ยังไม่จบเลย ศาสนศาสตร์นะ แม่ต้องการเงิน support เดือนละเท่าไหร่ 10,000 เท่าไหร่แม่ต้องการมีคริสตจักรเท่าไหร่แม่ต้องการเป็นผู้ที่ประกาศเรื่องราวของพระเจ้า1วันขอให้คนมาฟัง แม่อธิษฐานกับพระเจ้าว่าใน1อาทิตย์ไม่ได้1วันใน1อาทิตย์ขอให้คนมาฟัง ในการพูดเรื่องราวของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการประกาศการสอนการเทศนา1อาทิตย์ขอให้คนมาฟัง200คนแม่อธิษฐานแบบนี้แล้วก็เขียนลงไป ขอบคุณพระเจ้า ปัจจุบัน1อาทิตย์คนมาฟังแม่300คนเกินกว่าที่คาดคิดไว้ใครบ้างแม่สอนสถาบันแม่เทศนาตั้งแต่ตี 4ตั้งแต่กลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะคะคนฟังกลุ่มหนึ่ง200คนนะคะ300คน100คน80คน ทุกวัน ทุกวันนะแล้ว1อาทิตย์เนี่ยคิดดูแล้วกันว่าจากเท่าไหร่นี่คือการอธิษฐานแม้ว่าจะรอคอยแม้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่โนเนมมากคนก็ไม่รู้จัก แต่วันหนึ่งพระเจ้าเปิดเผยนะคะและพระเจ้านำเราไปโดยวิถีทางของพระองค์นะคะ พระเจ้าเป็นคำตอบ ตรวจสอบตัวเองพี่น้องวันนี้เราตรวจสอบตัวเองตอบสนองพระดำรัสของพระเจ้า ชอบมากแม่แดงชอบนะเรายังมีหลายสิ่งที่จะบอกท่านทั้งหลายแต่เดี๋ยวนี้ท่านยังรับไว้ไม่ได้ยอห์นบทที่16ข้อที่12พระเจ้ามีอะไรหลายอย่างที่จะบอกเราแต่เวลานี้เรายังไม่พร้อมที่จะรับอาจารย์ลอยบอกคุณพร้อมไหม คุณขอเงินตรงนี้คุณพร้อมไหมคุณจะรับถ้าคุณไม่พร้อมคุณขอมาแล้วทำได้อะไร นะคะตรวจสอบตัวเอง อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ทูลขอไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า ใช่หรือไม่ สิ่งที่ทูลขอไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าใช่หรือไม่นี่คำผวนไปหรือพูดอีกครั้งว่าสิ่งที่เราทูลขอถูกต้องน้ำพระทัยหรือเปล่าถ้าไม่ถูกต้อง ก็ไม่ได้ สิ่งที่เราทูลขอเพื่อใครเพื่ออะไรเป็นการเห็นแก่ตัวหรือเพื่อแผ่นดินของพระเจ้า สิ่งที่เราทูลขอเพื่อใครเพื่ออะไร หรือเป็นการเห็นแก่ตัวหรือเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าอันนี้ ตรวจสอบด้วยนะคะ อีกประการหนึ่ง เราทำผิดอะไรหรือไม่หากค้นพบว่าเราทำผิดบาปสิ่งใด เรามันฟ้องร้องอยู่ในใจเราให้เรากลับใจสารภาพ พระหัตถ์ของพระเจ้าไม่สั้นแน่นอน หูของพระองค์ก็ไม่ได้ตึง แต่บางสิ่งที่ผิดพลาดในชีวิตของเรามันเป็นกำแพงขวางกั้นคำตอบจากพระเจ้ามาถึงเรา ถ้ามีอะไรฟ้องร้องในใจเรา คำอธิษฐานไม่มาถึงสักที ตรวจสอบให้ดีว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ไม่ยาก พระเจ้ายกโทษให้อยู่แล้วอย่าให้กำแพงอย่ามีกำแพงเพราะนั้นเราอธิษฐานไม่ได้อะไร เป็นศูนย์ อีกอย่างหนึ่งนะคะอีกสองอย่างไม่จบแล้ว พระองค์อาจมีพระประสงค์เวลาเราอธิษฐานการรอคอยและสิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้าประทานให้เราพระองค์อาจมีพระประสงค์ให้เราเข้มแข็ง เปาโลทูลขอให้พระเจ้าเอาหนามที่ทิ่มแทงออกจากท่านแต่พระเจ้าไม่ออกพระเยซูไม่ตอบอ่ะ แต่ให้เปาโล เหตุการณ์เหล่านี้ที่อาจารย์เปาโลว่ามันเป็นอะไรหนาม มันป่วยทำไมพระเจ้าไม่รักษาที พระเจ้ามีประสงค์ให้เปาโลแข็งแกร่งถ่อมใจและไม่เย่อหยิ่ง เป็นคุณสมบัติที่เปาโลได้รับสิ่งเหล่านี้มากยิ่งขึ้นเมื่อความเจ็บป่วยบางสิ่งบางอย่างพี่น้องคะ ที่เป็นปัญหาของชีวิต เรื่องบางเรื่องเราอธิษฐานแล้วพระเจ้าไม่ตอบเพื่ออะไรเพื่อให้เราเข้มแข็งขึ้น ไม่ใช่เราอ่อนแอความเชื่อโอ๊ยอธิษฐานพระเจ้าไม่ตอบพระเจ้าไม่มีจริงหรอกเลิกเชื่อ พี่น้องคะคุณพลาดแล้วพลาดเป้าพลาดเป้าคือบาปแล้ว เราบาปนี่คือเราพลาดเป้าของพระเจ้านะคะพระเจ้ามีพระประสงค์อย่างไรพี่น้องแสวงหาให้ดี นะคะเพราะว่าไม่พระเจ้าที่รักเรามากที่สุดพระองค์ปรารถนาประทานสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราแต่ถ้าเราสิ่งใดที่เราขอพระเจ้ายังไม่ให้ พระเจ้ามีพระประสงค์แน่นอนเพื่อเราเข้มแข็ง ถ่อมใจลงไม่เย่อหยิ่งไม่ใช่เราขออะไรเราสั่งพระเจ้า บางคนนี่อธิษฐานสั่งพระเจ้าเหมือนกับพระเจ้าเป็นคนรับใช้อ่ะอยากได้นั่นอยากได้นี่ขอใหญ่เลยสั่งใหญ่เลยสั่งหรือขอ สั่งให้พระเจ้าเอามาให้หรือขอด้วยความถ่อมใจขอด้วยความไว้วางใจขอด้วยความเชื่อขอด้วย รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าจริงๆแล้วรอคอยจริงๆนะคะอย่าสั่งพระเจ้าอย่าขอแบบสั่งเพราะว่าพระเจ้าดูที่ท่าทีข้างในประการสุดท้ายในค่ำคืนนี้ก่อนที่เราจะอธิษฐานด้วยกันพระเจ้าทรงประทานสิ่งที่ดีสุดให้เราเสมอให้เราเสมอพี่น้องไม่มีพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่มาจากพระเจ้าดีที่สุดดีที่สุดด้วยนะไม่ใช่ดีเฉยๆดีที่สุดสำหรับเราเสมอพระเจ้าทรงทราบว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราบางครั้งพระองค์เห็นว่าเหมาะที่จะประทานสิ่งที่เราขอให้เราทันทีบางครั้งบางเรื่องให้ทันทีแต่บางครั้งพระองค์เห็นว่า ประวิงเวลาไว้ก่อนช้าไว้ก่อนอาจจะทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจบ้างอู้พระเจ้ามาช้าจัง แต่ผลที่ตามมาคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ที่เราคิด นะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะให้เรามีความเชื่อนะคะให้เรา อธิษฐาน แล้วก็ ให้เราปักใจ มั่นใจวางใจ นะคะให้ใจสุดจิตแล้วก็สุดใจที่จะรอคอยคำตอบจากพระเจ้าและให้ใจของเราเชื่อว่าพระเจ้าให้สิ่งที่ดีกับเราเสมอขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะมอบเวลากับผู้นำเลยค่ะ